วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าปีศาจทางเรียบตัวนี้ครับ
And he is going to have the start here on Williford.
Top end of the racetrack, how about a 6:36?
Wow!
230.
ใช่แล้ว มันคือ Suzuki Hayabusa Turbo ครับ และมันมีพละกำลังแรงม้าสูงถึง 850 แรงม้าเลยทีเดียว ฟังไม่ผิดครับ 850 แรงม้า ซึ่งมันเป็นรถแข่งในรายการอย่าง Haltech World Cup Final Import vs Domestic Class Pro Street Bike ครับ พิกัด 6.3 วิกับความเร็วสูงสุดถึง 233 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับน้ำหนักตัว 675 ปอนด์หรือ 306 กิโลกรัม แบบรวมน้ำหนักคนขับครับ ในระยะทาง quarter mile หรือ 402 เมตรนั่นเอง โอ้โห มันจะเร็วไปไหนวะเนี่ย ด้านเครื่องยนต์ของมันต้องบอกเลยครับว่าโคตรพิเศษ เริ่มจากก้านสูบและลูกสูบและชิ้นส่วนอื่นๆ ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะสามารถรองรับแรงม้าระดับ 850 แรงม้าได้ เอาล่ะ เรามาดูมุมมองของนักแข่งกันบ้างดีกว่า เอาละครับ